ใกล้จะ2ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
Honeymoon trip ครับผ
อย่าเรียกอย่างนั้น
ม
ใหญ่ซะต้องพูดว่าเธอทำผิดพลาดมาเยอะมากมายนะอีพี
<laughs> มีพลาดตรงที่ว่าจองตั๋วผิด
เธออย่ามาพูดเธอจองตั๋วผิด
แล้วก็ต้องทิ้งตั๋วไป
ฉันเหนื่อยกับเธอนะ
แล้วก็ต้องจองใหม่ แต่วันนี้
<coughs>
เราจะไปไหนกันแม่
ญี่ปุ่น
ฮันนีมูนเย้
ใช่แบบแม่ไปฮันนีมูนป่ะ
เลนไม่ต้องขึ้นเครื่องพ่อกับแม่จะไปสองคน
เอ้า
ฮันนีมูนอะฮันนีมูน
ตกลงทริปนี้ฮันนีมูนหรือฮันนี่อะไรลูกฮันนี่ดิสนีย์แลนด์
<laughs> เราไปฮันนีมูนกันที่ดิสนีย์แลนด์ไงนะปล่อยลูกเล่นเครื่องเล่นไปส่วนเราไปนั่งจูจีรอเจอกันที่ญี่ปุ่น
แล้วคือแต่งตัวเป็นแฝดสามมาดูอยู่
เท่ไหมเช็คอิน ตื่นเต้นไหม
จะหลับแล้ว
นี่ล่วงแต่บนรถแล้ว เนี่ยเข้ามาแล้วเอาละกฎก็คือเลส ถ้าแม่เดินเข้าแบรนด์เนมเมื่อไหร่
ไม่เกี่ยวเลย
เราจะดึงแขนแม่ออกมาโอเคป่ะ
แล้วหนูก็จะดึงแขนพ่อไปซื้อของเล่น
อ้าวไม่อะไรคนเลยกฎนี้ก็ไม่ได้ ถ้าลูกดึงไปซื้อของเล่นเราจะดึงแขนลูกออกมา
เราจะ cancel ตั๋ว
<laughs> เอาละช็อปที่หนึ่ง แค่ดมนะแม่บอกว่าแค่ดม <laughs> แค่เข้ามาดมนะ <laughs> ไปเลสดึงออกไปเลยดีมากดึงออกไป <laughs> ลากไป <laughs> และในที่สุด แม่ก็เข้ามาร้านที่แม่ชอบที่สุดแล้ว เราลังไว้ไม่ทัน แม่มาอยู่ที่ชาแนลแล้ว เพื่อนร่วมทริปของเรามาแล้วนี่คุณไปไหนกันอะ
ไปโตเกียวครับ
ไปโตเกียวเหรอ
ใช่ไปโตเกียว
ประเทศอะไรอะ
ประเทศญี่ปุ่น
เราไปแล้วเรานัดกันหรือเปล่า
ไม่ได้นัดครับเรามาเจอกันตรงนี้เลย
เรามาเจอ ออกมาเจอกันในสนามบิน
ตกใจเลยใช่ก็ว่าอยู่
Where are you going today?
Tokyo. Very excited.
Tokyo.
มันสั่น ด้วยเหรอพ่อ
First time isn't it?
First time coming to Tokyo, but I've always wanted to come, so I'm very excited.
Let's go. วันนี้เรามีไกด์ส่วนตัวเพราะว่าเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นมา4 ปี
แล้วจบสูงอยู่เหมือนกัน
จบสูงจบชั้นเท่าไหร่นะ
จบชั้นที่15
โรงเรียนตึกสูง
ใช่โรงเรียนตึกสูง
ใช่แต่ไม่ได้อะไรมาเลยจากญี่ปุ่น
ทิ้งคืนครูเขาหมด
<laughs> ไปหาข้าวกินกันดีกว่า และในที่สุด flight ของเรา ก็ delay จนได้1 ชั่วโมงหลังจากนี้จาก 5 ทุ่ม 55เราบินเที่ยงคืน 45 แทนนะจ๊ะแม่จ๋านั่งรอที่เลาส์เลยอีก1 ชั่วโมงขึ้นเครื่องแหยมไมเคิลพอสไปหมดแล้ว ขึ้นเครื่องเครื่องออกไปแล้วด้วยเครื่องออกไปแล้ว
ผัดกันรออันนี้เรารอเครื่อง
ครับ
แล้วพอเขาไปอ่ะเขาต้องรอเราอีกชั่วโมง
เขาไปรอเราตรงนู้นอีกชั่วโมงหนึ่งพอดี โอเคเดี๋ยวถ่ายบนเครื่องให้ดูนะแม่นอนก่อนในที่สุด ก็ได้ขึ้นเครื่อง <coughs> ไม่ใช่แค่1 ชั่วโมงแล้วนะ ชั่วโมงกว่าแล้ว กว่าจะได้ขึ้นเครื่องเลดนั่งอยู่ฝั่งโน้น
เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาอะไม่เอาพ่อไม่เอาแม่แล้ว
นั่ง ให้เขานั่งคนเดียว ส่วนเรานั่งจูจีกัน2 คนเพราะว่าเป็นทริป Honeymoon ถึงแล้ว
ถึงแล้วเย็น3 องศาเลิศเลิศ
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วไปเริ่ม
แล้วก็มาเจอเพื่อนร่วมทริปเหมือนเดิมมารอรับ ข้างหน้าอีกแล้ว <laughs> เรามากันคนละไฟนะ เรามาเจอกันที่นี่
กินอาหารหมา
ซื้ออะไรมาเนี่ย
พี่ชายกินอาหารหมา
อาหารหมาเหรอ
ดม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 
ไส้กรอก เหมือนอาหารหมาเลยเอาไหมแม่5 องศา
Michael said that same like UK.
ชิวๆนะ อันนี้คือปกติไม่หนาวเท่าไหร่นี่คือ ชิวๆเพราะใส่ jumper ตัวเดียวเอาอยู่เลยไม่หนาว <laughs> ไปเอารถที่จองไว้เดี๋ยวเราเช่ารถขับนะทริปนี้เราต้องมานั่งรถบัสไปเอารถอีกทีหนึ่ง รอ เช่ารถ
เลิศอะมีแบบทุกแบบทุกสไตล์แล้วก็
ขับรถ
คือคนที่มาเช่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือคนไทยอะ
คนไทย เดี๋ยวพ่อจะพาเช่าขับลงใต้สุดเลยนะ ว่าจะไปเล่นทะเล จากโตเกียว
กลับไปพัทยาไป
<laughs> เป็นไง
ดี
ไหนพูดดิ
สื่อสาร
เขาเฮ้ย
คนใส่แมสดี
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ดี
ว่าเขาว่าหน้าเขาว่าภูมิใจมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาอยู่กับเรามาแล้วเขาช่วยเหลือเราได้เพราะเรามา
ใช่ โดยการพูดภาษาญี่ปุ่น
เขาพูดได้เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรบ้างนะ
เขาถามว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ใช่ไหมแล้วก็ถามว่าไปไหนมาบ้าง
อ่ะแล้วเธอตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
จะไปไหนตอบภาษาญี่ปุ่นว่าเราจะไปโตเกียวไปไหนไปไหนไปไหนอย่างนี้จำไม่ได้แล้วลืมไม่ค่อยเก่งภาษาญี่ปุ่น
เธอตอบภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
เมื่อกี้ได้ยินแค่อาริกาโตโกไซมัสอา
เท่าไหร่
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดเยอะจนพี่พนักงานอ่ะเขาบอกว่า
ริกาโตโกไซมัส
ฉันฟังออกเลยนี่ฉันอ่ะเขาถามว่าทำไมอยู่พูดภาษาญี่ปุ่นได้หรอนางก็เลยบอกว่านางมาเรียนที่นี่
นี่ห้องก่อนเราจะออกเดินทางคุณแม่เราได้รถแล้ว
เราได้รถแล้วเย้
เป็นเอาผ่านเหมือนกันไปงั้นจุดหมายแรกเราไปโรงแรมก่อนใช่ไหม
ก่อนเลย
โอเค พร้อมลุย แล้วเราก็มาถึงโรงแรม
ใช่ หนาว
หนาวไหม
หนาว
เราถึงโรงแรมแล้วนะคะแต่ว่าโรงแรมไม่มีที่จอดรถที่เราเช่ามาเราก็ต้องมาหาที่จอดเอาแล้วก็กว่าจะเช็คอินได้คือบ่าย 2ตอนนี้เราก็ไปเดินหาอะไรกินก่อนนะแม่เนาะ Hungry ไหม Hungry
ครับ
Hungry ไหม ไปข้างหน้านี้นี่ไงอุ้ยมีของเราก็แสดงว่าเรามี Family Mart นะแม่ Family Mart
ก็มีดองกี้
มีดองกี้ แล้วคืนนี้คุณจะพาเด็กๆไปทัวร์ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยผมพาเดินทั่วหมดอะแถวเนี้ย
นี่เหรอ ไหวเปล่า
เด็กๆไหวหรือเปล่า
เออ
เพราะตอนดึกอะผมว่าผมจะพาไปนี่ผมจะพาไป
คาราโอเกะเหรอ
ใช่ผมจะพาเด็กๆไปคาราโอเกะฝึกหัดร้องเลยเดี๋ยวเรียกเด็กมาสัก3
เออ
คน
เออ
เพราะว่ามีเด็ก3 คนพอดีไงก็3
ใช่
คนพอดี
มานั่งกินข้าว ร้านอาหารแบบข้างๆโรงแรมเนาะข้างถนน
น่าจะเป็นแบบร้านง่ายๆ กินง่ายๆอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกค้าเข้าไม่หยุดเลย
ครับ แล้วก็สั่งเมนูผ่านนี้ สแกน QR code เอา มีพนักงานคนเดียว มีข้าวเลสปลาซาบะแล้วก็มีเส้น
คือครบอย่างนี้เลยนะ มีปลา มีข้าว มีเส้นอยู่ในเซต มีอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรทอดอ่ะ
ปลาทอดเหรอ
น่าจะอะไรทอดนะปลาทอดนะ
ไม่อันนี้พุดดิ้ง
หรอมีพุดดิ้งครบเซต
เออ
ไหนพุดดิ้ง
เลย
นี่
พุดดิ้งชาเขียวแน่เลย
ใช่
น่ารัก ซูชิพอสั่งมา เขาบอกเป็นแบบเป็น homemade แล้วก็เป็นซอสที่เขาทำเอง ปลาไหลมันใหญ่เกินอะ อันนี้แบบ6 คนกินอะ แม่ตัวเดียวอะ ใหญ่มาก มาเซตซาชิมิเรามาแล้วแม่ เซตเบอร์เริ่ม
นี่เป็น
มาเร็วฝั่งนู้นอะ รอดู
มาแล้ว
9,452 เยน 2,090 บาทありがとうございます
เท่าไหร่นะรวมเป็นเงินไทย
2,090 บาท
2,090
ซูชิสดมาก
ซาชิมิ
อิ่มอิ่มทุกคน อันนี้เซตใหญ่เซตใหญ่
จานใหญ่มาก
แล้วก็ซาซิมิเซตใหญ่แล้วก็มีซูชิ
ซาชิมิเซตใหญ่เลย ครับ
อีก
2,090 บาท
2,000 บาทไทย และอร่อยด้วย
ใช่อร่อยมาก
9,450 เยนอิ่มแล้ว
ช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้งลองไปดู
เฮ้ยแต่จริงๆเขาบอกว่าย่านเนี้ยมันเป็นย่านแบบมีพวกแบรนด์เนมด้วยเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะ
ดองกี้ ใช่ มีหลุย มีพาด้า มีอะไรนะ แต่ต้องเดินหาอยู่ย่านนี้เลยแม่ แต่เป็นร้านแบบร้าน ริมทางอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นห้างอะนะ ไป ดูในดองกีโฮเต้ ตรงนี้มีทั้งหมดประมาณ 4-5 ชั้นนะแม่นะ โอ้ มีปลาด้วย ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
Apparently super good.
ในที่สุดก็เสร็จจากการช้อปปิ้งที่ดองกี้ 3 ชั่วโมงเต็มๆ
เธอเขากลืนฉันเข้าไปในนั้นน่ะ
นี่
3 ชั่วโมงจริงไหม
จริงก็ดูของเรียกเขาดูของหน่อย
ถึงแล้วนะพี่
3 ชั่วโมงเต็มๆที่ดองกี้ถึง
ถึง
ตัวนี้ด้วย
ล่าสุดก็คือฉันนะมาเดินดอง
มืดแล้วเนี่ย
กี้ที่นี่มี6 ชั้น
6 ชั้น
เธอมันกลืนฉันเข้าไป
3 ชั่วโมงเต็มๆที่อยู่ในนี้
3 ชั่วโมง แล้วออกมาเป็นถุงใหญ่ขอดูถุงหน่อยตะแหยม
นี่ดองกิโฮเต้อยู่ตรงนี้เลย
6 ชั้นน่ะเธอข้างโรงแรมเลย
ข้างๆโรงแรม 6 ชั้น
แล้วก็มีเซเว่น ด้วย
But I you
ห้องฮันนีมูนของเรามามี เรานอนกัน2 คนนะคืนนี้ เพราะเด็กๆเขาจะออกไปเล่นเกมกันตอนกลางคืน Honeymoon ไหม
ไม่อ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พ่อมันเกินไปเลยคืนละหมื่น
คืนละหมื่นนะเป็นไงก็พ่อจองให้สมฐานะแม่ไง
ทำไมไม่ให้แม่ไปอยู่ไอ้ข้างหน้าที่มันคืนละ2,000น่ะ
มันไม่สมฐานะแม่ไงแม่เข้าใจไหมแม่คือแถวหน้าของประเทศไทยนะจะให้มานอนคืนละ2,000ก็ทำไม่ได้หรอก
นี่
พ่อทำใจไม่ได้อุ้ยปิดประตูได้ด้วยอ่ะห้องเราแล้วก็ไปดูห้องน้ำห้องน้ำนี่สมฐานะ สวยงามหรูหราอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหาที่วางแกะกระเป๋ากันเถอะ ขอดูห้องหน่อย
ไม่ต้องดูห้องมันดมกลิ่น
ทำไมอ่ะ อือหือ พอเลย
เดี๋ยวผมจะไปล้างเท้า
ล้างเท้าหน่อยเถอะ
แล้วก็เปลี่ยนถุงเท้า
เลดดูอะไรอ่ะ
ท้อเลยอ่ะตอนผมอยู่บนเครื่องบินผมท้อเลยแล้วผม
ไม่แต่มันดู
<laughs> อันนี้ห้องเด็ก
เน็ตฟลิกไม่ได้
ๆห้องเด็กๆอยู่นี่ นะครับผมห้องนี้เป็น2เตียงห้องหรูไหมห้องใช้ได้นะ
ไม่ได้
ตอนแรกคิดว่าจะเล็กนะโรงแรมเนี้ยแต่ไม่เล็กมิตซูอิการ์เด้นโฮเทลลบปงงิ
ก็เนี่ยห้องญี่ปุ่นประมาณนี้แหละก็จัดพื้นที่พอดีไม่ได้ให้แบบ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้าง West Walk แล้วก็ Hollywood Beauty Plaza อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยเขาบอกว่า
แมงมุมหลายตัวนะฉันเล่นมาสองตัวเลยทน
Spider แมงมุม
เหมือนว่าอันเนี้ยเป็น feel แบบพารากอนที่แบบว่าเราสามารถเดินไปเซ็นทรัลเวิลด์ได้เราสามารถเดินไปเอราวัณไปเกสรได้
ครับ ครับมีหลายตึกหลายห้างรวมกันไปตรงนี้
เนี่ยเวสต์วอล์กแล้วก็มี
เราได้ตัดสินใจกันแล้วว่าเราจะไปหาไม่ใช่
เราจะกลับกรุงเทพ
<laughs> เราจะไปหาร้านเนื้อย่างกินที่เป็นร้านแบบร้าน local
ชื่อร้านว่าอะไรนะเลส ที่เราจะไปกินกันอะที่เป็นร้าน local เลยอะ เออปิโตโก้
ปิโตโก้เราไปหาร้านปิโตโก้กิน เราหาแบบเป็นร้านแบบ local local นะแม่เนาะแบบคนญี่ปุ่นกิน
เออร้าน local ลูกบอกปิโตโก้
ปิโตโก้ <laughs> และแล้วเราก็เจอยากินิคุ
แต่มันไม่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ
เอาละครับ เดินลงไปชั้นใต้ดินนะครับทุกคน เป็นร้านเนื้อแบบ local local นะครับ
อ๋อ
อันเนี้ย
อะไรอ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อพูดไปเรื่อยครับพูดไปเรื่อย
แม่ถ้าจะพูด you're welcome พูดยังไงนะ
โดยแต่ชิมาชิเตะ
โดยเซชิมชิเตะ แม่ดูเนื้อ A5 อันเนี้ย A5 อันเนี้ยน่าจะ A4
อันนี้ A10 <laughs> ไม่มีเนื้อเลยมีแต่ไขมัน
อันนี้ A10 ไม่มีอะไรให้เลยมีแต่ไขมันว้าว
คืนนี้แบบที่นี่แม่มากินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวพ่อพาแม่มากินทุกวันเลย
แม่ชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
นี่
ไม่อันนี้คือเซเว่นเซเว่นมี
เซเว่นก็มี เซ
เอ้า
เซเว่นเวฟให้ด้วย
เว่นก็มี หมดเกลี้ยงเมื่อกี้เท่าไหร่นะแม่
30,000 เยนค่ะประมาณ6,000นิดๆใช่ไหมเดี๋ยวมามีดูนะ
30,000 เยน แล้วเนื้อเยอะมาก ครับแล้วเมื่อกี้
ใช่ป่ะแหลม
ใช่
6,000นิดๆเอง
6,000 กว่าบาท
6,600ประมาณ 6,000
เธอแต่เนื้อคือ A5
เนื้อ A5 แล้วสั่งเยอะมากหมู
ไมเคิลพูดเลยว่านี่คือ the best มื้อแล้วนะ the best มื้อ
in Japan อะ the best meal in Japan แล้วอะ
the best มื้อเหรอใช่นางบอกว่าเฮ้ยเนื้อแบบพรีมเขาบอกเลยว่าถ้าไป UK คือโนแล้วอ่ะ
โอ้โหอันนี้เป็น
มันต้องมีเป็นหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หลายพันหลายพันปอนด์อะ
แต่ว่าซอสเขาอร่อย
ซอสเขาอร่อยมากเนาะแม่เนาะ
เธอ จิ้มกับผักก็อร่อย
ครับ
ฉันลองมาจิ้มกับผักปั๊บอร่
อยากได้สูตรนี้ไปเลยเนาะ ไปกลับห้องกันดีกว่า
อะไรจะไปซื้อของต่อ
ก็ใช่ไปดองกี้อีกแล้วใช่ไหม ไปวันนี้ดองกี้4 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวไปอยู่อีกสักประมาณ2 ชั่วโมง ไปดองกี้โฮเต้
แล้วลง
ดองดองดองกี้ดองดองดองกี้
ไปอยู่จนร้องเพลงไม่ได้
ดองกี้โฮเต้เดี๋ยวทีมงานจะไปไหนกันนะ
คืนแรกจะไปโตเกียวสกายไลน์คืนที่ 2ไปชิบูย่า
ไปไหนต่อ หา
คืนที่3ไปชินจูกุคือเที่ยวครบทุกคืนเลย
แล้วหัวหน้าไหวเหรอเขาง่วงแล้วอ่ะ
หัวหน้าไหวเปล่า
ไหว
หัวหน้าไหว
ง่วงแล้วอ่ะ
ที่ให้ยกเป็นหัวหน้านี่คือรวยสุดในแก๊ง
เพ ราะว่าอะไรนะ
รวยสุดในแก๊ง
ดูกระเป๋าสิดูกระเป๋า
ห้อยกระเป๋าหลุยส์วิตตอง
ดูกระเป๋าสิ <laughs> แล้วข้างในมีอะไร
สุกัส
ซูกัส <laughs> และแล้วในที่สุดเราก็มาถึงดิสนีย์แลนด์
Come on.
แต่งตัวแล้วทุกคน
ก่อนไปเที่ยวเราต้องแบบว่า dress up ก่อน
แต่งตัวเรียบร้อย
นี่ เพื่อให้แบบว่า
มิกกี้เมาส์
ดูหัวหนู
ธีม
มิกกี้เมาส์
สิ
ยังไม่ทันถึงไหนเลยช้อปปิ้งแล้วเหรอ แม่ ยังไม่ทันถึงไหนเลย